เราพามาดู รถไอ้เครื่องอัดฟางที่ลงจากตู้
ใช่ค่ะ
เห็นลงบอกว่าลงเมื่อวานใช่ไหมคะ
ลงเมื่อวาน3ตู้ค่ะ
ค่ะ ที่นี่คือ ที่ไหนเอ่ย
ร้านสุรินทร์มุ่งทวีแทรกเตอร์ค่ะ
ค่ะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ
สาขาปากทางเข้าห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ วันนี้เราตามมาดูนะคะ เราดูจากเพจของเขาแล้วเขาบอกว่าวันนี้ลงมา เห็นซอกแกบอกว่าลง24ตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ครบแล้ว ไปส่งไปแล้ว 2เอาไปเช็คพร้อมส่งอีก
อ๋อ
3-4 คันแล้วค่ะ
ค่ะ จริงๆอ่ะตัวนี้เหมาะมากเลย224เป็นแมสซี่เฟอร์กูสัน อันนี้คือเป็นสภาพที่ลงมาจากตู้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สภาพนี้เลย
อืม แต่
ก็ยังมัดเป็นกลุ่มเขาอยู่ยังไม่ได้ประกอบ
โอ้
เป็นคันๆค่ะ
อันนั้นคือพวกผู้บ่าวเขากำลังจะประกอบให้เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นคันๆเตรียมส่งเตรียมขาย
โอ้โหแมสซี่เฟอร์กูสันรุ่น224เป็นรุ่นล่าสุดเลยเนาะ
รุ่นใหญ่
โอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ พวกนี้เป็นมีล้อหลังใช่ไหมคะ
ล้อหลังไม่มีมันแล้วแต่อ่ะ
แล้วแต่รถเนาะ
จ้าแล้วแต่ล็อตแล้ว
ไอ้แล้วราคามันอยู่ที่เท่าไหร่คะนี่
คันนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อ ต้องถามซออีกทีหนึ่งใช่ไหม อันนี้ขายตามสภาพเนาะ
ขายตามสภาพก็ขายเช็คเสร็จก็ขายจองแล้วให้เช็คให้ก็ได้
อ๋อ ก็คือทางร้านก็จะดูให้เราอีกทีหนึ่งเนาะ
จ้า
เอ๊ะน้องมี435
435มีค่ะ
เนาะ อันนี้เป็นรุ่น 430ไปเราไปตามไปดู
430
เราไม่เคยเห็น435กับ445
ตัวนี้430
นี่พวกผู้บ่าว
กำลัง
พวกผู้บ่าวทำอะไร
ไปข้างไหนนี่ตอนนี้
อันนี้รุ่นไหนนาย124เหรอ
แล้วนะข้างครับ
124โอเค มาดูอินเตอร์ โอ้โห ไหน4
อันนี้440
โอ้นี่440
430
โอ้ยนี่ 445
440
440เหรอใช่
โอ้พี่ก็ว่าอยู่ทำไมมันใหญ่อะวะ
นั้น435
โอ้
ไหนสีนี่เหรอ
อันนี้445 4อะไรนะคะ
445
อันนี้445เพราะมันตัวใหญ่มากเลย
เหรอ
445นี่เหมือนกว้างเหมือนกับพวก128เลยเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ลูกตุ้มใหญ่เนาะ
นี่435
ตัวนี้435โอ้ตัวนี้ดูสวยมากเลย
เนี่ยยืนนานไม่ได้ปวดเอว อ๋อ อันนี้เป็น
เขา มัดรวมกันอย่างนี้เลยเนาะ
จ้ะ
เรายังไม่ประกอบ
เป็นกล่องเป็น
โอ้
อ๋อ
บางคันนี่เขาจองไปแล้วนะคะเนี่ย นี่จองไปแล้วนะคะ อันนี้เป็น430
สี่ เนี่ยตัวนี้สวย
ใช่
ฮะ จองแล้วเหรอ
อันนี้เป็น435เหรอคะนี่
ค่ะ435
พวกนี้เป็นผลิตในไหนคะนี่ น้องพอรู้
แคนาดาหรือเปล่าหนูไม่ค่อยแน่ใจ
ตอนนี้ 124
อ๋อ นู่นข้างหลังนั้นก็สวยพ่อ
เป็นเฟรน
เราตามดู435กับ445กันนะคะโอ้ตัวแมสซี่ตัวนั้นก็ยังสวยเลยพ่อ โอ้แต่นี่
ล็อตนี้มากี่ตัวครับ
24
24ตัว
แม่ตัวนี้สภาพดีแถวะ โอ้ดู body เขาอะ
ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย นี่ก็124เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ถ้าใครสนใจรีบมาดูนะคะตอนนี้เหลือน้อยมากโอ้รุ่นตัวข้างหลังนั้นยิ่งสวยอะ ดูเขามีไอตัวไอที่ปิดตรงมู่เล่ให้ด้วย
จ้ะอันนี้ติดจ้องแล้ว
โอ แทบ โอ้ โอ้ลูกตุ้มใหญ่จริงถ้าขึ้นเป็นของแมสซี่นะคะมันจะลูกตุ้มใหญ่กว่าบ้านเมืองเขาเนาะ
124มากี่ตัวนะ
อ๋ออันนี้จองไปแล้วนะคะนี่
ที่มากี่ตัว
89 ตัวจ้ะ
โอ้ยสวยแท้
9ตัว
ตอนนี้ไปแล้ว4
แม
ก็เหลือ่ 3-4ตัวเนาะ
ไม่มีแต่ตัวสวยๆเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขาจองแล้ว
แต่ตัวนี้สภาพดีมากเลยเนี่ย โอ้ดูแขนเขินมันอ่ะ โอ้โหชุดมัด โอ้ย ปวดเอว
ตรงนี้อ่ะตรงนี้เขาเรียกทางเข้า ห้วยเสด็จ
โอ้ชุดมัดยังสวยอยู่เลยนะคะไหนดูชุดมัดสิ
ปากทางเข้าห้วยเสด็จ
โอ
มีโก้ดังข้ามไทย
ยเนาะ โอ้สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับใครสนใจได้เลย
โอ้สวยมากเลย ตัวนี้ก็ยังสวยนะ
ถ้าไหนที่เราซื้ออ่ะอยู่ที่นี่ไหม
อืม
เอาแล้วเราไม่ไปเอาที่นู่นที่นี่มีไหม เอ้า ราคาคนละที่กัน
อืม โอ้มีแต่ตัวสวยๆเด้อพี่น้อง
ก็คือถ้าเราจะไปเอา
อันนี้เป็นน่าจะเป็นของแคนาดานะคะเป็นป้ายขาว
ก็จะมี
ป้ายขาวแคนาดา
อินเตอร์กับแท็กซี่ใช่ไหมที่เอามา
โอ้โห สวยมากเลยค่ะเนี่ยสวยเกือบทุกตัวเลยอ่ะ
เป็นสายอินเตอร์
โอ้อินเตอร์430ตัวนี้ก็สวย เดี๋ยว
ตัวนี้ไม่
พี่ต้องถ่ายด้วยอ่ะ โอ้
ถ้า120ก็340,000
อะไรนะ
พร้อมใช้ราคาพร้อม
124ถ้าพร้อมใช้360,000
จ้ะ
คือเช็คสภาพอะไรให้ด้วยเลย
ใช่ค่ะ
แล้ว128ล่ะ
128ก็375,000
อ๋อพร้อมใช้
พร้อมใช้ค่ะ
อ๋อดีจังเลย
มีแสลงพันแสลงพันออกวันอันนี้ไม่แสลงพันอันนี้แสลงพันวันจันทร์
โอ้ดูเฮีย
ใส่ล้อแสลงพันวันจันทร์
โอเคมาเอง
มาเอง
อินเตอร์ห้วยสำราญวันจันทร์
โอ้
อินเตอร์ห้วยสำราญวันจันทร์ใส่แต่ล้อใส่แต่ล้อใส่แต่ล้อแล้วลากไปส่งวันจันทร์
โอ้เฮียแกมานะคะ
แสลงพันห้วยสำราญแล้วก็มาเป็นกระสัง
อันนี้คือเฮียกระจายงานนะคะ
เฮียมาจ่ายงานเองใช่ไหม
นะครับ
โอ้โห
ใส่ล้อสามคันนี้ก่อน
เนี่ยตัวที่สอง
หนึ่ง
ตัวที่จองไว้ใช่ไหม
สองสาม
โอ้โห
อ๋อ
หนึ่งสองสามไปแล้ววันจันทร์ครับผม
ไปหมดเลยใช่ไหมเฮีย
จันทร์จันทร์จันทร์
จัน โอ้โห
โอ้
หน้าเฮียมีความสุขมากนะคะเพราะ24ตัวนี้คือจะหมดแล้วนะคะ
อาทิตย์
วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์แล้วกี่ตัวเนี่ย
โอ้โห
ดูครับเนี่ยวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์
แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะนี่ ภาพนะคะเนี่ย
ถ้าใครสนใจแมสซี่กับเชิญได้เลย
อันนี้ทางเข้าปากห้วยเสนงนะคะร้านสุรินทร์มุ่งทวีนะคะ
935
935
5888
5888โทรมาได้เลยครับ
อืม
ก็ เย็นก็ได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุรีรัมย์ไทยแทรกเตอร์ครับสวัสดีครับ